สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีแอปดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แอปนี้มีชื่อว่าแอปไทยเดลี่ค่ะ เป็นแอปอ่านข่าวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครโหลดมาแล้วก็ให้ล็อกอินได้เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วก็ให้กดรับด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้เหรียญมาค่ะ จากนั้นให้กดคำว่าภารกิจด้านล่างนะคะ แล้วก็กดเช็คอินทุกวันค่ะ ถ้ามีคำว่ารับขึ้นก็ให้กดเลยนะคะ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มค่ะ จากนั้นให้ทำภารกิจตามที่เขาบอกเลยนะคะ ถ้าใครเชิญเพื่อนก็จะได้เหรียญเพิ่มด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นแอปนี้กันนะคะ ใครที่เลื่อนอ่านข่าวแล้วมีรูปสีทองๆ ขึ้นแบบนี้ก็ให้กดดูวิดีโอได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้เหรียญเพิ่มด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูวิดีโอนั้นให้จบด้วยนะคะ เราสามารถกดอ่านข่าวไหนก็ได้นะคะ จนกว่าวงกลมสีม่วงๆ จะเต็มค่ะ แล้วก็ขึ้นคำว่ารับนะคะ ถ้าขึ้นคำว่ารับแล้วก็ให้เรากดคำว่ารับตัวนั้นเลยค่ะ เหรียญมันก็จะขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการถอนเงินกันค่ะ กดไปที่บัญชีแล้วก็กดแลกเงินเลยนะคะ จากนั้นให้เลือกว่าเราต้องการจะแลกกี่บาทค่ะ ให้ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ให้ถูกต้องนะคะ ตรวจสอบให้ถูกต้องแล้วก็กดยืนยันเลยค่ะ จะได้รับเงินภายใน 1-3 วันนะคะ แอปนี้ 1,000 เหรียญได้ 1 บาทค่ะ เราถอนมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ เข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังถอนรอบที่สองไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเงินจะเข้าวันไหนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ